ณ บริเวณด้านหน้าที่ว่าการอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลก นายทวี เสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานเปิดงานเทศกาลผลไม้นานาพรรณ มหัศจรรย์ของดีเนินมะปราง ประจำปี 2568 ร่วมด้วยนางวราภรณ์ เสริมภักดีกุล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลก นายทรงพล วิชัยขัทคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก นายจุติ ไกรฤกษ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ และอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นายพงศ์มนู ทองหนัก สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพิษณุโลกเขต 3 รวมถึงผู้นำท้องที่และท้องถิ่น ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิด โดยงานเทศกาลครั้งนี้จัดขึ้นโดยการสนับสนุนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวในอำเภอเนินมะปราง ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ และสนับสนุนการผลิตและการตลาดของผลไม้พื้นถิ่น โดยเฉพาะมะม่วงน้ำดอกไม้ และทุเรียนพันธุ์หลงรักไทย ซึ่งเป็นผลไม้ขึ้นชื่อของอำเภอ และภายในงานมีกิจกรรมที่น่าสนใจ เช่น การประกวดธิดามะม่วง เพื่อโปรโมทผลผลิตมะม่วงในพื้นที่ การจัดแสดงและจำหน่ายผลไม้คุณภาพ การส่งเสริมการตลาดเพื่อการส่งออก และการนำเสนอวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นของอำเภอเนินมะปราง นอกจากนี้ผู้เข้าร่วมงานยังสามารถเพลิดเพลินกับภูมิทัศน์อันงดงามของอำเภอเนินมะปราง ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยว และการจัดงานครั้งนี้ไม่เพียงแค่ช่วยส่งเสริมอัตลักษณ์ของอำเภอเนินมะปราง ยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในท้องถิ่น ก่อให้เกิดการค้า การลงทุน และการจ้างงาน สร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ อีกทั้งยังเป็นเวทีในการเสริมสร้างความรักและความสามัคคีในชุมชน งานเทศกาลผลไม้นานาพรรณ มหัศจรรย์ของดีเนินมะปราง 2568 ถือเป็นอีกหนึ่งงานสำคัญที่ช่วยประชาสัมพันธ์ศักยภาพด้านเกษตรกรรม และการท่องเที่ยวของจังหวัดพิษณุโลก ให้เป็นที่รู้จักทั้งในระดับประเทศและระดับนานาชาติ